นายสุเทพเทือกสุบรรณย้ายมาขึ้นเวทีสวนลุมพินีแทนปทุมวัน ตอบโต้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง และจะนำมวลชนปิดทำเนียบทุกวันไม่ให้นายกรัฐมนตรีเข้าทำงาน ล่าสุดประกาศชักธงรบ แตกหักรัฐบาล 19 กุมภาพันธ์นี้ ชาวนาประกาศยกระดับการชุมนุมเป็นขับไล่รัฐบาล 19 กุมภาพันธ์นี้ ไม่พอใจรองนายกรัฐมนตรีเข้าเจรจา ตอบไม่ได้จะจ่ายเงินวันไหน พร้อมย้ายกลับที่ตั้งกระทรวงพาณิชย์ ไม่ปักหลักค้างคืนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม หวั่นไม่ปลอดภัย กองปราบปรามจับสามีภรรยาหลอกขายโทรศัพท์มือถือ iPhone 5S ในราคาถูกเครื่องละ 8,000 บาท ที่ปากซอยโชคชัย 4 เขตลาดพร้าว ใช้วิธีชักชวนลักษณะบอกต่อ ช่วงแรกส่งสินค้าตามนัดก่อนหลบหนี มีออเดอร์สั่งมูลค่าสูงกว่า 60 ล้านบาท
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E